มากับเอ่อมากับลูกแม่บ้านที่บ้าน แต่ว่าเราจะเทียบชนชั้นกันไม่ได้ไง
ไปค่ะนายท่าน
นุช ชนแก้วจ้ะ หมดแก้วเลยนะ
รู้ป่ะทำไมเขาถึงไม่ให้เข้าร้านเพราะใส่รองเท้าแตะ
บอก
โอ้คุณจะว่าเรา
บอกแล้วว่าอย่าใส่รองเท้าแตะมีวองมา ทีแรกนี่เขาได้พี่เข้านะ
อ่า
แต่พอเขาเจอรองเท้านุชเขาไม่ให้เข้าเลยพี่ก็เลยเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่กับนุชก็ได้นะ
อ่า
เขากลัวเราเอาอาหารเข้าด้วย
เอามา
อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เขาเห็นว่าเราเอาอาหารมาไง
เฮ้ย
กูถามหน่อยใครได้ให้เข้า
เราต้องใส่กระเป๋ามา
ไอเราก็เข้าใจนะ ว่ารักษาความเป็นอีสาน แต่มึงได้เอาส้มผักมาด้วยไหมล่ะ เขาแบงค์เหมือนของพี่เลย แล้วโต๊ะก็ว่างด้วย
อ๋อมึงอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
เนาะ
เอ้า เบียร์เบียร์ เท่าเบียร์เท่านั้นสั่งมากมาเป็นตินูด
มันอยู่พี่
อ๋อ แล้วก็บ่มีคนอยู่น้ำนะเข้าไปดู